มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โบแวนด้ากับชีวิตที่ต้องเจอกับอุปสรรคค่ะ เป็นภรรยาของอดีตนักแสดงชื่อดังที่ได้จากไปแล้วนะคะสำหรับแวนด้า มุทาสุวรรณหรือว่าโบแวนด้าสหวงศ์ค่ะ ซึ่งสามีของเธอก็คือปอทฤษฎีสหวงศ์จะให้พูดถึงปอ เขานั้นเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีผลงาน ให้พวกเราติดตามรับชมเยอะมากๆนะคะ อีกทั้งเขานั้นเป็นบุคคลที่มีผู้คนมากมายชื่นชอบแล้วก็หลงรักค่ะ โบนะคะมาเป็นที่รู้จักหลังจากที่ปอป่วยหนัก เธอนั้นพาลูกสาวน้องมะลิมาเฝ้าพ่อที่โรงพยาบาล ทำให้สื่อนะคะต่างสงสัยว่าผู้หญิงคนนี้คือใคร สุดท้ายแล้วผู้จัดการส่วนตัวของปอได้ออกมาเปิดเผยทุกอย่างว่า นี่คือภรรยาแล้วก็ลูก จากนั้น ตอนนั้นที่เขาไม่ยอมเปิดตัวเรื่อง มีลูกเพราะว่าอยากใช้ชีวิตเหมือนกับบุคคลทั่วไปนะคะ ไม่อยากเป็นที่จับตามองก็เลยไม่ขอเปิดตัว แต่โบนั้นเธอเคยเป็นอดีตนักข่าวมาก่อน เป็นคนที่เคยคุ้นหน้าคุ้นตาอย่างดี หลังจากที่ปอจากไปนะคะ ลูกสาวและเธอก็เป็นที่ชื่นชอบของชาวเน็ตจำนวนมาก รวมไปถึงมีคนเอ็นดูน้องมะลินะคะ ปัจจุบันนี้ทำให้มีงานในวงการไม่ขาดสาย รวมไปถึงงานรีวิวต่างๆ ให้ได้เห็นกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ ถ้าย้อนไปพูดถึงเรื่องราวชีวิตของโบนะคะ บอกเลยว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ เธอเจออะไรมาเยอะมากมายค่ะ ช่วงที่คุณพ่อเป็นผู้จัดการแบงค์ รับเหมาก่อสร้างชีวิตโอเค พอมาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เจอต้มยำกุ้ง ยอมรับว่าทุกอย่างพัง แม้กระทั่งเงินจ่ายค่าน้ำ พ่อก็ยังต้องทุบกระปุกของโบ ตอนนั้นโบตัดสินใจเรียนที่โรงเรียนกีฬาเพื่อจะได้เงิน และพ่อไม่ต้องมาจ่ายค่าเทอมด้วยค่ะ และได้ก้าวสู่นักกีฬาแบดมินตันนะคะ ช่วงนั้นพ่อแม่ไม่มีเงินกระทั่งต้องมาแกะดอกไม้ที่พี่สาวได้รับในช่วงปริญญา ซึ่งเป็นเงินนะคะ เพื่อนำไปซื้อข้าว ความจนมันน่ากลัวมาก แต่เธอก็ผ่านมาได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากไวรัลฟิสโปรค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ